สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้จัดให้มีคำตอบสำหรับ Lenovo Y50 GTX 960M จะเปลี่ยนจอเป็น IPS จะคุ้มหรือไม่หรือว่ามีวิธีทางแก้อื่นๆหรือเปล่า หลังจากที่ทีมงานครับได้ไปเจอบริการเจ๋งๆ จากร้าน Blue Shop ที่ทำเอาค่อนข้างว้าวทีเดียวกับการเปลี่ยนจอของ Gaming Notebook อย่าง Lenovo y5070 GTX 960M แล้วก็ Lenovo y5070 GTX 860M ในราคา 5,500 บาท ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไม Lenovo Y50 ถึงมีปัญหากับเรื่องหน้าจอค่อนข้างเยอะ โดย Lenovo Y50 เอางบส่วนใหญ่ไปลงกับ Core i7 แล้วก็การ์ดจอ GTX 960M ทำให้หวยก็ไปลงที่จอแสดงผลเป็นจอ TN ทำให้ภาพที่ออกมาอยู่ในเกณฑ์กลางๆ ที่เพียงพอต่อการใช้งานได้ทั่วไป หรือว่าใช้เล่นเกมก็พอได้ แต่ถ้าจะนำไปเทียบกับจอแบบ IPS ก็เทียบกันแบบไม่ติด ดังนั้นจึงเป็นที่มาของความต้องการเปลี่ยนจอของ user บางคน โดยถ้าหากเรามีงบ 5,500 บาทเนี่ย จะเปลี่ยนจอแบบ IPS ขนาด 15.6 นิ้วบน Lenovo Y50 อาจจะดูเหมือนไม่คุ้มสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นเรามาดูวิธีการอื่นกันบ้างเผื่อเป็นทางเลือกนะครับ อันแรกก็คือซื้อจอแสดงผล IPS ขนาด 23-24 นิ้วมาใช้ เรียกได้ว่างบ 5,500 บาทนี่ซื้อได้แบบชิลๆ แถมยังเล่นเกมได้แบบเต็มตา ต่อมาก็คือจอเก่าเองไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น โดยเอางบส่วนนี้ไปลงฮาร์ดแวร์ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแรมเพิ่ม SSD ให้ประสิทธิภาพดีขึ้นอีก อันที่ 3 ก็คือซื้อจอจาก IPS จาก eBay มาเปลี่ยนเอง อาจจะต้องแลกกับความเสี่ยงนิดหน่อยแต่ก็ใช้งบ 3,000 ถึง 4,000 บาท อันสุดท้ายก็คืออาจจะไม่ต้องซื้อ Lenovo y5070 GTX 960M แต่อาจจะไปซื้อ gaming ตัวอื่นแทน ซึ่งถ้าบวกกับงบ 5,500 บาทแล้วเนี่ย ก็มีหลายรุ่นให้เลือกที่สเปคไม่หนีกันมาก ยังเป็น GTX 960M แต่จอก็ยังไม่ถึงระดับ IPS จะดีกว่า TN ที่อยู่บน Lenovo Y50 ซึ่งนี่ก็เป็น 4 แนวทางที่ได้นำมาฝากเพื่อนๆกันครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าจะแชร์ยังไงเนี่ย กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอกันแล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆครับ สวัสดีครับ